ฉันตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตเหมือนเกม คราวนี้เราจะมาเน้นที่หนังสือที่ยอดเยี่ยม ฉันตัดสินใจใช้ชีวิตเหมือนเกม โดยโคอิจิ ฮอนดะ นักธุรกิจและนักเขียนชื่อดัง หนังสือเล่มนี้ให้คำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับวิธีทำให้ชีวิตสนุกสนานเหมือนเล่นเกม สรุปได้ว่าหนังสือเล่มนี้มีเคล็ดลับในการผ่านแต่ละวันด้วยความตื่นเต้น ชีวิตประจำวันของฉันไม่น่าตื่นเต้นเลย ฉันคิดว่ามีคนจำนวนมากที่รู้สึกว่าพวกเขาจะทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวัน และอาจจะทำสิ่งเดียวกันนี้ในอีกสิบปีข้างหน้า เป็นเรื่องจริงที่คนยุคใหม่มีปัญหาในการมีความฝันและความหวัง และหลายคนใช้เวลาทั้งวันแบบธรรมดาธรรมดา ภาษีสูงและใช้ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย อย่างไรก็ตาม คุณสามารถค่อยๆทำให้วันที่น่าเบื่อเหล่านี้น่าสนใจยิ่งขึ้นได้ โดยการมองจากมุมมองใหม่ หนังสือเล่มนี้จะสอนวิธีสนุกกับชีวิตประจำวันเหมือนเป็นเกม แทนที่จะเป็นแค่ภาระผูกพันหรือกิจวัตรประจำวัน การทำเช่นนี้คุณอาจพบความตื่นเต้นและความหวังสำหรับอนาคตได้ สถานการณ์ปัจจุบันของฉันเหมือนกับนักผจญภัยในเกมที่ยังไม่มีเลเวลและเร่ร่อนไปอย่างไร้จุดหมาย หากคุณเพียงแค่จัดการกับศัตรูที่เอาชนะง่ายๆ และยังคงอยู่ในสถานที่ที่เดิมต่อไป มันอาจเหมือนกับว่าคุณสูญเสียการมองเห็นความหมายของการผจญภัยและตั้งรกรากในเมืองที่น่าเบื่อ หากเป็นเช่นนั้น เกมก็จะน่าเบื่ออย่างแน่นอน คุณอาจเรียกมันว่าเกมไร้สาระก็ได้ อย่างไรก็ตาม โดยการท้าทายศัตรูที่ทรงพลัง ก้าวเข้าไปในสถานที่ที่ไม่รู้จัก พยายามทำสิ่งที่คุณแทบจะไม่สามารถทำได้อย่างกล้าหาญ และพูดคุยกับคนที่คุณห่วงใยอย่างกระตือรือร้น คุณจะสามารถเพิ่มความตื่นเต้นให้กับชีวิตของคุณได้ คุณสามารถนำความตื่นเต้นกลับคืนมาได้ นี่อาจเป็นวิธีทำให้ชีวิตคุณน่าสนใจและเติมเต็มมากขึ้น การฟังคำอธิบายของวันนี้จะทำให้คุณได้เรียนรู้เคล็ดลับและวิธีการใช้ชีวิตที่น่าตื่นเต้น คุณจะสามารถนำมุมมองและแนวทางใหม่ๆมาใช้ และสนุกกับชีวิตของคุณราวกับว่ามันเป็นเกม มีอะไรสนุกไปกว่าการได้ลองผจญภัยครั้งใหม่ มากกว่าการใช้เวลาอยู่กับความเบื่อ มันเหมือนกับการเล่นเกมที่คุณเดินทางผ่านโลกอันกว้างใหญ่ ส่วนจะออกจากหมู่บ้านหรือไม่ ดังที่กล่าวไปแล้วว่า ถ้าชีวิตคือเกม คุณจะอยู่ในเขตหรือหมู่บ้านเดิมและเที่ยวเตร่หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ ด้วยการลองสิ่งใหม่ๆ คุณมีศักยภาพที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ในหนังสือเล่มนี้มีความรู้สึกเบื่อหน่ายและความเกียจคร้านแสดงออกมาด้วยวลี วิญญาณที่เน่าเปื่อย หากคุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณเน่าเปื่อย ก็อาจเป็นเวลาที่เหมาะที่จะเริ่มสิ่งใหม่ กล่าวโดยสรุป ชีวิตของคุณจะมีชีวิตชีวามากขึ้น หากคุณออกจากหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว และก้าวไปสู่จุดใหม่ อย่างไรก็ตาม ชีวิตไม่ใช่เกม แม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกจากหมู่บ้านและใช้เวลากับบอนบอน แต่เกมก็ยังไม่จบ คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องการหาเลี้ยงชีพ ไม่ผิดหวัง และจะไม่พ่ายแพ้ศัตรูที่แข็งแกร่ง คุณสามารถใช้เวลาได้อย่างปลอดภัย แต่หากคุณรู้สึกเบื่อในช่วงเวลานั้น การผจญภัยครั้งใหม่สามารถทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น คุณคิดว่ามันน่ากลัวไหม ที่จะออกจากหมู่บ้านโดยไม่มีจุดประสงค์ เพราะเหตุใด ความกลัวนี้อาจเป็นเพราะคุณให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป สาเหตุที่ทำให้ชีวิตรู้สึกน่าเบื่อ อาจเป็นเพราะคุณปกป้องตัวเองมากเกินไป ถ้าพระเอกไม่กลัวแล้วออกผจญภัย ก็คงจะไม่น่าสนใจเลย นั่นเป็นเรื่องจริง แต่พยายามจำไว้ว่าคุณตื่นเต้นแค่ไหนเมื่อไปตกปลาครั้งแรก หรือไปชมรมจัดงานเทศกาลต่างๆ และประสบการณ์และผจญภัยใหม่ๆ สามารถนำสีสันและความตื่นเต้นมาสู่ชีวิตของคุณได้ แค่ได้ไปขับขี่ก็ตื่นเต้นแล้ว เดินทางไกลได้เลย ความท้าทายเล็กๆน้อยๆนี้สามารถเพิ่มสีสันให้กับวันของคุณ และสร้างช่วงเวลาที่สนุกสนานได้ แม้ว่าจะมีเรื่องที่น่าเศร้าหรือยากลำบากเกิดขึ้น เมื่อคุณลงมือทำ แต่เกมก็อาจจะน่าตื่นเต้นกว่านี้ อนิเมะ มังงะ หรือเกม ที่ไม่สะดุดหรือน่าเบื่อ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมการใส่แอคชั่นเข้าไปในชีวิตของคุณจึงเป็นเรื่องสำคัญ แน่นอนว่าฉันเข้าใจความรู้สึกกลัวที่แสดงอีกครั้ง แต่ในยุคปัจจุบันคุณจะไม่ตายจากการแสดงเหมือนในยุคดึกดำบรรพ์ ดังนั้นหากคุณรู้สึกเบื่อ หรือเบื่อกับบางสิ่งในช่วงนี้ อาจเป็นเวลาที่ดีที่จะก้าวออกจากจุดที่คุณอยู่ และดำเนินการกับสิ่งใหม่ๆ ที่น่าสนใจ หากทำตามขั้นตอน คุณอาจสามารถค้นพบสิ่งที่คุณต้องการ และเป้าหมายของคุณคืออะไร อย่างไรก็ตาม ในกรณีของผู้เขียน หลังจากได้ยินเรื่องรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไปออสเตรเลีย เขาจึงตัดสินใจก้าวปั่นจักรยานรอบออสเตรเลียที่ไม่ธรรมดา คุณมีอำนาจที่จะดำเนินการ สิ่งแรกที่ต้องจำไว้ก็คือ ผู้คนอาจประสบปัญหาได้เมื่อพวกเขารู้สึกเบื่อ ปรากฏการณ์นี้เกิดจากการที่มนุษย์ไม่สามารถทนต่อเวลาว่างได้โดยพื้นฐาน เมื่อผู้คนมีเวลาว่างมากขึ้นในชีวิตประจำวัน พวกเขาอาจพบว่าตัวเองกังวลอย่างมากเกี่ยวกับข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของตนเอง หรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นบนโซเชียลมีเดีย การมีเวลาว่างมากเกินไปอาจเป็นปัจจัยหนึ่งว่าทำไมผู้คนทำสิ่งที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำเมื่อมีเวลาว่าง และทำไมอาชญากรจำนวนมากจึงตกงาน ถูกต้องแล้ว จริงๆแล้ว ผู้เขียนลงเอยด้วยการใช้เวลาฮันนีมูนที่ตาฮิติ สิบ คืน แต่หลังจากอยู่ได้ประมาณ ห้า วัน เธอก็พบว่าตัวเองรู้สึกเบื่อ และมองหาสิ่งกระตุ้นบางอย่าง เมื่อคนเรามีเวลาว่างขนาดนี้ก็อาจจะทนเวลาว่างไม่ไหว และเริ่มสร้างปัญหา อย่างไรก็ตาม เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น หากคุณมีเวลาว่างหรือเริ่มรู้สึกเบื่อ ก็ถึงเวลาต้องหาอะไรฆ่าเวลา การค้นหางานอดิเรกและกิจกรรมใหม่ๆ อาจเป็นวิธีที่ดีในการใช้เวลาว่าง และนำความตื่นเต้นและความสุขมาสู่ชีวิตของคุณ สิ่งที่สองที่ต้องจำไว้คือ ถ้าคุณไม่ชอบตัวเอง ลองทำอะไรก็ตามที่ผลักดันคุณให้เกินขีดจำกัดของตัวเอง การลองทำสิ่งที่ดูเหมือนเกินขีดจำกัดของคุณ หมายความว่าอย่างไร เป็นเรื่องปกติที่จะเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย ฉันหวังว่าฉันจะได้รับการยอมรับว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้น ความมั่นใจไม่สามารถได้มาจากการละเลย ถ้าคุณขาดความมั่นใจจริงๆ และรู้สึกไม่แน่ใจ ฉันคิดว่าคุณควรออกไปมองให้ไกลเกินขีดจำกัดของตัวเอง ในเรื่องขีดจำกัด เช่น ฝึกผลักตัวเองให้ถึงขีดจำกัด ทำงานนอกเวลา ทำงานหนัก เรียนให้ถึงขีดจำกัด ทำงานเสริม และมีรายได้เดือนละ สามหมื่น บาท มันเป็นเรื่องของความพยายาม สิ่งที่คุณคิดว่าอาจจะไม่สามารถทำได้ เช่นดูหนัง ผู้เขียนกล่าวว่าเขาสามารถเพิ่มความมั่นใจได้เมื่อเขามองเห็นเกินขีดจำกัดของตัวเอง ขณะขับรถผ่านป่าและทะเลทราย ระหว่างทางไปเคปยอร์กในออสเตรเลีย ในเกม สิ่งนี้จะเหมือนกับการท้าทายบอส หรือภารกิจที่คุณรู้สึกว่าแทบเอาชนะไม่ได้เลย เมื่อคุณสามารถเอาชนะกำแพงสูงได้ คุณก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น ด้วยวิธีนี้ สิ่งสำคัญคือต้องท้าทายขีดจำกัดของคุณ และคิดกับตัวเองว่าฉันเก่ง ฉันเจ๋ง และฉันทำได้ ดีกว่าที่จะตั้งเป้าหมายที่เกินขอบเขตของตัวเอง แทนที่จะเอาแต่เน่าเปื่อยอยู่ในหมู่บ้าน คำเตือน หากคุณไม่ชอบตัวเอง ให้ลองทำอะไรที่ผลักดันคุณให้เกินขีดจำกัด เกินขีดจำกัดของคุณ คุณอาจพบความเป็นไปได้ใหม่ๆ และพลังของคุณเอง สิ่งที่สามที่ต้องจำไว้คือ การเรียนรู้จากคนพิการมากกว่าคุณ อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ เมื่อฉันลองทำอะไรเพื่อรักตัวเอง บางคนจมอยู่กับความคิดเชิงลบ เช่น ฉันไม่มีความสามารถ ฉันน่าเกลียด ฉันโง่ ฉันไม่กล้า ฉันมักจะทิ้งมันไป บางคนติดอยู่ในใจและถอยกลับไปยังหมู่บ้านของตน ปฏิเสธตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และใช้ชีวิตที่น่าเบื่อและไม่น่าสนใจ เมื่อคุณรู้สึกหนักใจกับการขาดความสามารถหรือการขาดความสามารถ สิ่งสำคัญคือการมองไปรอบๆตัวคุณ ชีวิตก็เหมือนเกม อาร์ พี จี ในโลกเปิด ดังนั้นจึงมีผู้เล่นอื่นอีกมากมายนอกเหนือจากคุณ หากคุณมองไปรอบๆ คุณจะพบว่ามีคนจำนวนมากที่มีแต้มต่อต่ำกว่าคุณ แต่กลับบรรลุเป้าหมายของตน ด้วยการเรียนรู้จากคนเหล่านี้ คุณจะพบคำแนะนำและแนวคิดในการเอาชนะความพิการของคุณเอง การได้ยินเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ และการเรียนรู้ว่าพวกเขาเอาชนะความท้าทายได้อย่างไร สามารถช่วยให้คุณรู้สึกคิดบวกและได้รับมุมมองใหม่ๆ ในการผจญภัยแห่งชีวิต คุณเติบโตด้วยการร่วมมือกับนักผจญภัยคนอื่นๆ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น มีคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนกลายเป็นเศรษฐี และยังมีคนที่โด่งดังแม้หน้าตาไม่ดีก็ตาม มีคนที่โด่งดังแม้อายุจะน้อยและหัวล้าน และคนที่กลายเป็นนักเปียโนแม้จะตาบอดก็ตาม คือการได้รับคำแนะนำและอ้างถึงคนแบบนั้น แม้ว่าคุณจะมีความพิการเหมือนกับตัวเอง คุณก็สามารถรับคำแนะนำว่าจะเอาชนะหรือทำให้เป็นโมฆะได้อย่างไร ในแง่ของเกม ฉันคิดว่ามันจะเร็วกว่าที่จะเข้าไปในถ้ำที่มีคนให้คำแนะนำ เช่น มันง่ายที่จะเพิ่มระดับนั้นในถ้ำ หรือทักษะนั้นแข็งแกร่ง หรือคุณสามารถซื้อเสื้อคลุมนี้ได้ในเมืองนั้น อันที่จริง เมื่อผู้เขียนยังเป็นนักเรียนอยู่ ก็พบว่าเขาได้พบกับรุ่นพี่ที่ดูไม่เป็นที่นิยมเพราะตัวเตี้ย ไม่มีวุฒิการศึกษา มีรายได้น้อย แต่ได้รับความนิยมเพราะเป็นคนพูดเก่ง ที่นั่นผู้เขียนได้เรียนรู้ว่า การพูดคุยจากรุ่นพี่นั้นของเขา คุณสามารถเรียนรู้ได้มากมายจากผู้คนที่บรรลุเป้าหมาย แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย และเพียงแค่ดูพวกเขาก็ทำให้คุณมีความกล้าได้ สิ่งที่สี่ที่ต้องจำคือ คุณสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วจากคนที่คุณรัก อย่างที่ฉันบอกไปแล้วว่า การบรรลุเป้าหมายด้วยการเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากผู้อื่นนั้นง่ายกว่าการทำงานหนักด้วยตัวเอง แต่คุณควรเรียนรู้จากคนแบบไหน อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาพูด คือการเรียนรู้จากคนที่คุณสำคัญ ตกหลุมรักแล้ว ทำไม นี่เป็นเพราะว่าผู้คนมักจะต้องการฟังสิ่งที่ผู้คนรักพูด เช่น ถ้าเทรนเนอร์ที่ยิมส่วนตัวของคุณเป็นชายแก่อ้วน คุณอยากจะเรียนเวทเทรนนิ่งกับเขาไหม เพราะเหตุใด ฉันไม่คิดอย่างนั้น คุณอาจจะคิดกับตัวเองว่า อย่าพูดแบบนั้นสิ เทรนเนอร์ที่ยิมส่วนตัวเป็นคนมีกล้ามที่เข้าร่วมการแข่งขันและท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลายๆคนจะหลงรักวิถีชีวิตของเขา และยินดีรับฟังสิ่งที่บุคคลดังกล่าวพูด อันที่จริง ผู้เขียนได้พบกับรุ่นพี่คนหนึ่งเมื่อตอนที่เขายังเป็นนักเรียน สิ่งที่ทำให้ฉันสนใจรุ่นพี่คนนี้ไม่ใช่หน้าตาหรือวุฒิการศึกษา แต่เป็นทักษะการสื่อสารที่โดดเด่น และทัศนคติในการรับมือกับความท้าทายอยู่เสมอ ผู้เขียนได้เรียนรู้ทักษะการสนทนาเชิงรุก และประสบความสำเร็จในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลด้วยความประทับใจในทักษะการสนทนาของรุ่นพี่ ดังที่ฉันเห็นจากประสบการณ์นี้ การเรียนรู้จากคนที่เอาชนะความพิการ และคนที่สามารถเคารพได้มีส่วนช่วยอย่างมากต่อการเติบโตของคุณ หากคุณฟังสิ่งที่บุคคลนี้พูด คุณจะสามารถเข้าใกล้บุคคลนี้ได้มากขึ้น นอกเหนือจากนั้น คำพูดของเพศตรงข้ามที่ฉันชอบ ซึ่งโดนใจฉันอย่างยิ่ง สิ่งที่คนดังคนโปรดพูด และสิ่งที่รุ่นพี่ที่ฉันชื่นชมก็สะท้อนใจอย่างลึกซึ้งเช่นกัน เป็นเรื่องจริงที่คำพูดของผู้หญิงที่คุณชอบนั้นฉุนเฉียวมากกว่าคำพูดของนักการเมืองถึง หนึ่งหมื่น ล้านเท่า ในกรณีของผู้เขียน คะแนนภาษาอังกฤษมาตรฐานของเขาคือ สามสิบแปด แต่ต้องขอบคุณผู้หญิงที่น่ารักที่สอนเขาอย่างกระตือรือร้นที่โรงเรียนสนทนาภาษาอังกฤษ เขาจึงเชี่ยวชาญการสนทนาภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยวิธีนี้คนที่คุณรักจะมีผลกระทบอย่างมากต่อคุณ อย่างไรก็ตาม เมื่อฉันพูดว่าตกหลุมรัก ฉันหมายถึงไม่ใช่แค่ในแง่โรแมนติกเท่านั้น แต่หมายถึงในลักษณะของมนุษย์ด้วย ฉันเรียนรู้จากคนที่ฉันคิดว่าเจ๋ง ฉันชอบพวกเขา และฉันคิดว่าพวกเขาเจ๋ง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้ หนังสือเล่มนี้บอกว่าผู้ชายโดยเฉพาะมีแนวโน้มที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง หากพวกเขาคิดว่าเจ๋ง และนี่คงจะเป็นประเด็นหลักของหนังสือเล่มนี้ ด้วยวิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การฝึกอบรม เป็นความคิดที่ดีที่จะมีสติในการเรียนรู้จากคนที่คุณคิดว่าเจ๋ง แทนที่จะเรียนรู้จากคนที่คุณคิดว่าประหลาด สิ่งที่ห้าที่ต้องจำไว้คือ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของคุณ และอัปเดตสิ่งที่คุณมองข้ามไป สิ่งที่ฉันหมายถึงคือ ทุกคนมีสิ่งที่พวกเขามองข้าม เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่พวกเขาเติบโตมา ความเชื่อ และอคติของพวกเขา หากคุณเขียนสามัญสำนึกนั้นใหม่ ความเป็นจริงจะเปลี่ยนไปอย่างมาก ตัวอย่างเช่น คนที่ฝึกกล้ามเนื้อจริงๆ อาจจะดื่มโปรตีน ฝึกกล้ามเนื้อ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากนี้ เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายยอดนิยมจะดูแลผิว จัดทรงผม และใส่ใจเสื้อผ้าให้ทัดเทียมกับผู้หญิง ด้วยวิธีนี้สามัญสำนึกจะแตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับกลุ่ม ดังนั้นเมื่อหนุ่มที่ไม่ดังเลยเข้าร่วมกลุ่มดัง หน้าตาเขาก็จะดีขึ้นทันใด และเขาก็สามารถหาแฟนได้ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและการปรับปรุงสามัญสำนึกของคุณ ความเป็นไปได้และความสำเร็จใหม่ๆจะขยายออกไป การทบทวนความเชื่อและนิสัยของคุณ และการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น สามารถกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของคุณได้ ฉันเห็นแล้วว่าเพื่อที่จะทำเช่นนั้น สิ่งสำคัญคือต้องไปยังสถานที่ที่มีคนอยากเป็นเหมือนคุณก่อน ในกรณีของผู้เขียน การแต่งงานที่ยาวนานเป็นรากฐานของทุกสิ่ง และเขาเชื่อว่าหากรากฐานนั้นสั่นคลอน เขาจะไม่มีวันมีความสุข ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงหยุดพักจากงานสักพัก และอยู่กับคู่รักและครอบครัวที่มีความสุข ฉันฟังเรื่องราวจากคู่รักที่มีความสุข แล้วค่อยๆจินตนาการว่าตัวเองกำลังจะแต่งงานและมีความสุข เขาบอกว่าตอนนี้เขาจินตนาการได้แล้ว แต่จะทำอย่างไรหากไม่สามารถพบปะผู้คนได้ ไม่สามารถทำโฮมสเตย์ได้ ฉันนอนไม่หลับเว้นแต่ฉันจะอยู่บนเตียงของตัวเอง ในกรณีที่เมื่อเรามีโซเชียลมีเดีย จะเป็นความคิดที่ดีที่จะเชื่อมต่อกับคนที่มีแรงบันดาลใจเช่นเดียวกับคุณ หากคุณทำเช่นนี้ ตัวตนปกติของคุณจะค่อยเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพบปะผู้คนที่สนใจและพยายามเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้น การได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมและค่านิยมใหม่ๆ สามารถขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของคุณ และเปิดโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณได้ สิ่งที่หกที่ต้องจำไว้คือ ค้นหาความสุขและทำให้มันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด ฉันคิดว่าหลายๆคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จซึ่งมีทุกอย่างยกเว้นความสุขสำหรับตัวเองนั้นกำลังเปล่งประกายเจิดจ้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยากที่จะรู้ตัวตนมีความสุขจริงหรือไม่ ในความเป็นจริง ดาราและผู้บริหารธุรกิจบางครั้งฆ่าตัวตาย คุณสงสัยว่าทำไมคนที่รวยและเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนถึงทำเรื่องแบบนั้นหลังจากเตรียมตัวมามากมาย นี่เป็นคำพูดของทั่วไป แต่เงินสามารถช่วยคุณให้หลีกเลี่ยงโชคร้ายได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเสมอไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งสำคัญคือการหาความสุขให้ตัวเอง โดยการทำความเข้าใจความสุขมีความหมายต่อคุณอย่างไร และปฏิบัติตามนั้น คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าสิ่งใดที่คุณให้คุณค่า และสิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุขและเติมเต็ม เมื่อเริ่มก้าวไปสู่เป้าหมายและค่านิยมเหล่านั้น คุณก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ความสุขแท้จริงได้ ใช่ค่ะ ถ้าลองคิดดู ความสุขมีหลายประเภท คือความสุขที่อยู่คอนโดใหญ่ ความสุขที่อยู่ในบ้านหลังเก่า ความสุขที่ได้กินอาหารราคาแพง ความสุขที่ได้กินบะหมี่ถ้วยที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลาย และความสุขจากการเอาชนะความยากลำบากที่เกิดขึ้นหลังจากการฝึกกล้ามเนื้อเสร็จแล้ว คุณคงเห็นว่ามีคนพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะพัฒนาเกมให้ดีขึ้น และมีคนที่ต้องการเพียงแค่สนุกกับคนอื่นๆ จุดที่แต่ละคนรู้สึกมีความสุขนั้นแตกต่างกันเล็กน้อย พวกเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องลองสิ่งต่างๆ ค้นหาว่าอะไรทำให้คุณมีความสุขแล้วจึงไล่ตามมัน ฉันเข้าใจแล้วว่าประเด็นนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเอง ไม่ใช่การโกหกตัวเอง ถูกต้องแล้ว หลายๆคนห่อความปรารถนาของตนเองอย่างประณีต จนคิดว่าทำเพื่อโลก ผู้คน หรือสิ่งแวดล้อม และบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่เข้าใจความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักตัวเอง ค้นหาความสุขที่คุณต้องการอย่างจริงใจ และไล่ตามมัน การเดินทางเพื่อค้นหาความสุขตัวเอง ยังถือเป็นการผจญภัยค้นพบความเป็นไปได้ และความสุขที่ไม่รู้จักอีกด้วย เขากล่าว แทนที่จะเป็นเช่นนั้น สิ่งสำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง และไม่ปิดบังเจตนาแอบแฝง เช่น คุณทำงานหนักเพื่อให้มีชื่อเสียง หรือคุณทำงานหนักเพื่อคุณอยากอยู่ใน ทาวเวอร์แมน ฉันเข้าใจ บางทีเราควรซื่อสัตย์ต่อความปรารถนาของเราเหมือนแม่เหล็กไฟฟ้า ในแง่หนึ่ง คนที่ทำงานหนักไม่ได้หรือไม่มีความหลงใหล อาจกำลังระงับแรงจูงใจที่ซ่อนเร้นของตนอยู่ ผู้คนสามารถทำงานหนักเพื่อสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ โปรดจำไว้ว่าแนวคิดที่นี้คือการค้นหาความสุขของคุณ และทำให้มันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด สิ่งที่เจ็ดที่ต้องจำไว้คือ การมอบให้กับคนรอบข้าง หากชีวิตนี้เป็นเกม คนประเภทที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำงานหนักด้วยตัวเอง แต่เป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากผู้คนมากมาย มีหลายสิ่งที่คนสามารถทำได้คนเดียว การจะได้รับความร่วมมือนั้นต้องเป็นคนที่สามารถให้กับหลายๆคนได้ พวกเขาใจดีและทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีขึ้น ให้ของขวัญ สอน และแบ่งปันข้อมูลอันมีค่า เพียงเท่านี้เมล็ดพืชที่คุณหว่านก็จะงอก บาน และออกผล อันที่จริง ในหนังสือ Give and Take ที่เขียนโดย อดัม เกต เขียนไว้ว่า ตามหลักตรรกะแล้วบุคคลที่รับประโยชน์สูงสุดคือผู้ที่ให้ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่โชคดีที่ได้ให้กับคนรอบข้างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่หักโหมจนเกินไป แต่ต้องทำงานร่วมกับเพื่อให้บรรลุผล วิธีคิดนี้ไม่เพียงแต่นำไปใช้กับความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ งาน และสังคมโดยรวมด้วย สิ่งสำคัญคือต้องสร้างวงจรที่การให้ช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมของตัวคุณ และสถานการณ์เชิงบวกนั้นจะกลับมาหาคุณ ใช่แล้ว แต่คนที่ให้มากที่สุดคือคนที่สูญเสียมากที่สุด ถูกต้อง สิ่งที่ฉันหมายถึงคือ มีบางคนที่ไม่คืนสิ่งใดเลย ถึงแม้พวกเขาจะให้บางสิ่งบางอย่างแก่พวกเขาก็ตาม และพวกเขาก็ไม่แสดงว่าความขอบคุณใดๆเลย เห็นแล้วเรียกว่าอยากได้อะไรสักอย่าง ดังนั้น แม้ว่าคุณจะให้กับคนเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้ว คุณจะไม่ได้รับอะไรกลับมา ฉันคิดว่าอย่าให้มันเลยจะดีกว่า สิ่งสำคัญคืออย่าบังคับตัวเองให้เป็นผู้ให้ คนที่ให้ผู้อื่นถึงแม้จะเสียสละตัวเองก็ตาม เพราะพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะไม่มีวันได้สิ่งใดตอบแทนกลับมา อย่างไรก็ตาม หากคุณมีเวลาและแบ่งปันกับผู้อื่น ตราบที่มันไม่ทำให้คุณเจ็บปวด คุณก็ไม่สนใจว่าพวกเขาจะได้กลับมา ทางที่ดีควรมอบให้ใครสักคนเมื่อคุณอิ่ม เพื่อที่คุณจะไม่สูญเสียมันเมื่อมอบให้พวกเขา เหมือนการให้ของหวานที่เหลือเมื่อคุณอิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผู้เขียนบอกว่าเขาอยากจะให้คือความรู้และข้อมูลที่พวกเขาได้เรียนรู้ นั่นคือข้อมูลของแบบนี้ไม่ลดน้อยลงเลยให้ง่ายกว่า ความสัมพันธ์และความไว้วางใจที่เติบโตผ่านการให้ส่งผลดีต่ออนาคตของคุณ หากอีกฝ่ายต้องการรับข้อมูลเช่น การใส่ใจข้อมูลเกี่ยวกับร้านอาหารอร่อยๆ และอุปกรณ์เครื่องสำอาง ข้อมูลนั้นจะไม่หายไปหากคุณมอบให้พวกเขา โปรดจำไว้ว่าผู้โชคดีจะให้ข้อมูลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่แปดที่ต้องจำคือคำพูดที่ว่า ถ้าคุณอยู่บนยอดเขา วิญญาณของคุณจะเน่าเปื่อย คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง จิตวิญญาณเน่าเปื่อย ไม่ใช่ความสำเร็จหรือการบรรลุเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังประกอบด้วยคำสอนที่ผู้คนจำเป็นต้องค้นหาความท้าทายและเป้าหมายใหม่ๆอยู่เสมอ และเติบโตต่อไป ถึงแม้จะบรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ เคลียร์เกม หรือบรรลุผลสำเร็จในการทำงานในระดับหนึ่ง แล้วก็ตาม คุณอาจค่อยๆรู้สึกว่าไม่พอใจหรือเบื่อในขณะที่กำลังดื่มด่ำกับความรู้สึกความสำเร็จ ในเวลานั้นการปีนภูเขาลูกใหม่และเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ จะช่วยเติมพลังให้กับจิตวิญญาณของคุณ สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้เขียนเคยมีประสบการณ์ในการทำให้บริษัทแม่ของเขาล้มละลาย และมีหนี้สินเพิ่มเป็น แปดร้อย ล้านเยน แต่เขาก็สามารถปีนออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น และร่ำรวยได้จากการทำงานหนัก นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาเอาชนะภูเขาได้ และอาจเป็นผลมาจากการเติมพลังชีวิตเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ดูเหมือนทุกคนจะมีชีวิตที่มีความสุข แต่ในทางกลับกัน หากคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันสักพัก แรงจูงใจของคุณอาจค่อยๆลดลง แม้ว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ คุณก็อาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับทิวทัศน์บนยอดเขาที่คุณทำงานหนักเพื่อปีนมันขึ้นไป และความรู้สึกถึงความสำเร็จของคุณอาจจางหายไป ความปรารถนาที่จะท้าทายและเป้าหมายใหม่ๆ เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิทยามนุษย์ที่เข้าใจได้ เมื่อคนที่ทำงานหนักเพื่อร่ำรวยบรรลุเป้าหมายและร่ำรวย พวกเขาอาจเริ่มถามตัวเองว่า ฉันทำงานหนักเพื่ออะไรในโลกใบนี้ นี่เป็นรูปแบบทั่วไปที่จำเป็นต้องมีแรงจูงใจและวัตถุประสงค์ใหม่ๆ หากคุณรู้สึกเบื่อ วิธีหนึ่งคือลงจากภูเขาและลองภูเขาใหม่ เป็นเรื่องจริงที่ถ้าคุณอยู่ที่นั่น คุณได้รับความเคารพ และคุณจะสามารถใช้ชีวิตที่ผ่อนคลายและสะดวกสบายได้ อย่างไรก็ตาม ประกอบกับความรู้สึกมั่นคง และความสมหวัง การเป็นผู้นำภูเขายังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและเติบโตน้อยลงอีกด้วย ผู้เขียนรู้สึกว่าถึงเวลาเปลี่ยนมาเล่นเกมใหม่แล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถึงเวลาลงจากภูเขาแล้ว ลองเกมใหม่ เป้าหมายใหม่ จำไว้ว่าจิตวิญญาณของคุณจะเน่าเปื่อยหากคุณอยู่อยู่บนภูเขาที่เดิม วันนี้ฉันขอสรุปสั้นๆนะ วิธีใช้ชีวิตที่น่าตื่นเต้นคือการออกจากหมู่บ้านหากคุณเบื่อ เมื่อคนมีเวลาว่างมักจะสร้างปัญหา หากคุณไม่สามารถรักตัวเองได้ ให้ลองทำอะไรบางอย่างที่ผลักดันคุณให้เกินขีดจำกัด การเรียนรู้จากผู้พิการจะช่วยให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วจากคนที่คุณรัก สิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณและอัปเดตสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือต้องไม่โกหกเกี่ยวกับความปรารถนาของคุณ แต่สิ่งสำคัญคือต้องค้นหาความสุขและทำให้มันเป็นจริงโดยเร็วที่สุด สำหรับผู้ที่โชคดี สิ่งสำคัญคืออย่าหักโหมจนเกินไป และมอบให้กับคนรอบข้างภายในขีดจำกัดของคุณ ฉันเบื่อวิวจากยอดเขาที่ทำงานหนักมากจนต้องปีนขึ้นไป มีอะไรที่คุณสนใจเป็นพิเศษหรือไม่ ฉันแน่ใจว่ามีคนจำนวนมากที่ใส่ใจและคิดว่ามันเจ๋งจริงๆ ใช่แล้ว กระบวนการเรียนรู้จากคนแบบนี้และใกล้ชิดกันมากขึ้นอาจเป็นหนทางหลีกเลี่ยงจากชีวิตประจำวันอันน่าเบื่อได้ มาทำให้ดีที่สุดกันเถอะ สวัสดีค่ะ